อืม กินข้าวครับน้อง หอมแดง เครื่องสีไฟซ้อนเครื่องสีไฟมือ น้อง มันสูงมือเมื่อไหร่ดอกกินข้าว อืม คัน คนอีสานกันไม่ได้มือย่างเดียวพี่น้อง หวานจ่วยๆทำไมกำหุ้งม โอ้แซ่บ พี่น้องกินกับตำหุ่ง อืม เครื่องเทศพริกตะไคร้ใบมะกรูด อืม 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 ขอตรวจพี่น้องนิดหน่อยเวลาแห่งกระดูกนะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่สุภาพในจังน้อยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแห่งกระดูก บ่ได้กสิเมืองว่ามันน่าเกลียดก็ว่าเมืองไปบ่เป็นหยังดอก กะหล่ำครับ อืม อืม โหระพา จับจับ อืม มันก็คือต้อง พ่อค้าที่เพิ่นเอาไอ้โครงไก่ไปขาย ไปย่างขายให้เฮากินนะพี่น้อง ไม่ได้สิบบาทนะ แต่ว่านี่ผมเปลี่ยน เป็นหนึ่งนะ เออ หอมพี่น้อง อืม พี่น้อง เนี่ยออกไปกับแดดแป้มๆพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยุ่งรัง ตูดมัน มันตัวมันเปื่อยเปื่อยแบบดีเลย อืม เนื้อเลยครับ อืม ผมว่ามันแสบกว่า เพราะมันไม่เครื่อง แต่พวกเป็นไก่ ก็หมาย ว้าทั้งสีทั้งมือทั้งสีทั้งสอนเนี่ยเลยพี่น้อง อืม อืม อืมพี่น้องพวงไข่ เต็มหน้าจอเลย อืม มันสุกคนหรอพี่น้องเขาไม่ได้กินไงอืมอืมเลือด จะเป็นอย่างเดี แซ่บตัวเนาะ หอมแดงเป็นหัวเลย พี่น้องกันเคยกินแบบสไตล์เนี่ยสีหูดี บรสชาติเป็นไง ตำกุ้งเฮิมหนึ่งไก่ กัดด้วยหอมแดงสดๆ กินพี่น้อง ไตไก่นี่นะ ผู้เฒ่าว่า นิดหน่อยกินมันหยามันมึน โอ้ยหลุดมือฮะ คุยเลยนะพี่น้อง คุยกับหุ้งเฮิมเลย อืม อืม จับ ลองให้กินมั้งพี่น้อง ข้าวก็บ่ต้องเฮ็ดหลายดอกพอดีพองาม อืม กินบ่เก่งคือมือเพิ่นดอก แบบกินหลายๆนะ นอกจากกินแบบว่าก็ยัง คิดหา คอนเทนต์ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำชีวิตประจำวันเฮานี่ล่ะพี่น้อง อืม ลองด้วยน้ำต้ม โอ้ย อืม เครื่องเผ็ดเครื่องฮ้อน อืม โอ้ตายแก่เลย เอากระดูกจากปากพี่น้อง คอไก่ อืม อืม คอไก่นี่มันแบบว่า ผมเคี่ยวทั้งกระดูกยังไงอยู่ เพราะมันเปื่อยดีนะครับ แล้วก็ข้อไก่มันเป็นกระดูกอ่อน มันไม่กระดูกแข็ง ให้เปื่อยได้พี่น้อง อืม หอมแดง อืม กระลำ อืม อืม โอ้ สุดยอดครับ ลองเลย แซ่บอยู่เด้อพี่น้องลองเห็นมั้ง มันก็สิกระดูกหลายตัวเนาะ เพราะหนึ่งซี่โครงไก่นะพี่น้อง คือมีเนื้อติด ไปปลายมัน แต่ว่า ความอร่อยของมันอยู่ที่ว่าตำเครื่องครับพี่น้อง อืม มันเข้าเครื่องอะครับก็หมาย หัวใจมัน อุ้ยนุ่มกับ เครื่องเทศ ตะไคร้ เนาะ สุดเท่านั้น ตำด้วยตำบักหุ่ง หอมแดง บอกง่ายๆ กินแบบ มีแต่แบบของ ออกจมูกอะพี่น้อง โอ้ย สดมันห่อนเข้าไปบ้างโอ้ โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย แบตโทรศัพท์ก็สิหมด อืมดังตื้อลืดเลยว่าหั่นน่ะพี่น้องได้ยินปะ โอ้ยตายตายตายยังได้บาดกำลังแซ่บ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่ทันอิ่ม โอ้ยเอาทำนี่พ่อหอมปากหอมคอก็ได้พี่น้องพ่อหายกันที่นอด สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย